น้ำหนึ่งเนอะเอ๋ยครับของเราเนาะโซ่รักอัคนีครับยังไงบ้างเอ่ยกับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็ตื่นเต้นค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่พวกเราสองคนได้มารับบทนำในซีรีส์
วันนี้ ครับ
Sapphic ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆ
อืม
ได้ร่วมงานกับนักแสดงแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆที่แบบเขาก็มีชื่อเสียงมากๆเช่นกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แต่ว่าก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไรดีลุยไปกับโปรเจกต์นี้ให้ดีที่สุด
แสดง อืม
กับ character แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อืม เป็นไงบ้างเอ่ยเล่นเป็นอะไรยังไงครับ
ค่ะของเนยนะคะเล่นเป็นกะเพราค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็
น้ำหนึ่งเล่นเป็นไฟค่ะไฟอัจจิมาวาทินวานิชก็คือเป็นน้องคนเล็กของบ้านวาทินวานิชค่ะ
อ่า
เป็นน้องคนที่สี่เป็นเศรษฐีเมืองใต้ค่ะใช่เขาก็จะมี
ครับ
character ที่ขี้แกล้งปากแข็งแบบหัวร้อน พูดจาตรงไปตรงมานิดนึง
อืมอ่ะของ
ค่ะ ก็อย่างของหนูนะคะก็จะเป็นลูกของคนงานในเหมืองค่ะซึ่งเขาก็จะแบบไม่ชอบเราตั้งแต่เด็กๆเลยเราพอโตมาก็ยังไม่ชอบกันอีกก็จะแบบแกล้งแกล้งหยอกหยอกกันไปมาค่ะ
กะเพรา อืม อืมอ่ะ
อ่ะถามถึงความยากของบทบาทนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ
ยังไงบ้างยากง่ายยังไงบ้าง
ความยากยังไงบ้าง
อืมจริง ๆ ก็ถามว่ายากไหมก็ตั้งแต่ที่แบบเคยชิมลางการแสดงมาก็รู้สึกว่ายากทุกเรื่อง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่ายากถึงแม้แบบว่าแฟนๆจะบอกว่าอุ้ย
ใช่
character ใกล้ๆเคียงๆกับตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่ายากอยู่ดีค่ะใช่
ค่ะ เหมือนเป็นผลงานแบบว่าเรื่องแรกๆของเราด้วยค่ะถ้านี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบพวกเราได้รับบทนำเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยมีความแบบตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดนึงในด้านสายการแสดง
มัน อืม
เอาแล้วการทำกันบ้านล่ะทำกันบ้านกันยังไงบ้าง
ก็มีการอ่านนิยายค่ะอ่านนิยายไปก่อน ระหว่างที่เรารอทำการเวิร์กช็อปกับทางผู้อ่าพี่ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานก็มีการอ่านนิยายกันก่อนศึกษาตัวละครแล้วก็
อ่า
story เรื่องราวไปก่อนค่ะ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องอะค่ะทั้งสองคนเวลาเจอกันมันจะเป็นประมาณไหนในเรื่อง
ของเรา
โอ้เป็น feel แบบขิงก็ราค่ะก็แรงเลย
feel feel อ๋
ใช
หยิ่กกันไปหยิกกันมา
อ
แต่เป็นการถ้าในเรื่องคือพี่ไฟเขาก็จะแอบแบบไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบตัวกะเพรา
ใช่
กะเพรา
มาตั้งแต่เด็ก ๆแล้ว
ใช่
แต่ว่าในแต่เขาก็มีมุมที่เป็นห่วงแล้วก็รักน้อง
อืม
แสดงว่าความร้อนแรงของเรากับฝีปากเราก็
จะมี กับ
ก็
แซบ
สีปาก
พอตัว
แซบ
อ่าอย่านะอย่านะ
แซบแซบนะ
ใช่
อืม
มันจะแบบว่ามีความไม่ยอมกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันมีความ
ใช่ค่ะมีความ
ใช่ค่ะ
spark
ไม่ยอมกันแกล้งกันไปแกล้งกันมา เธอแกล้งฉันฉันแกล้งเธอคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมแล้วมันจะมี moment แบบ spark อะไรหรือเกิดเป็นอะไรกันไหมความรักหรืออะไรอย่างนี้ไหม
มีแน่นอนค่ะบอกเลยว่าครบรถแน่นอน
หญิงข้อรา เออ
ต้องรอลุ้นค่ะว่าเอ๊ะมันจะโผล่มาช่วงไหนของความสัมพันธ์ที่มันจะเปลี่ยน
ต้องรอลุ้นว่าพี่ฟิวจะเสิร์ฟมาตอนไหนบ้าง
ได้
ใช่
แต่เสิร์ฟมาแน่นอน
อืม เรื่องอืมเราครับ
อ่ะเห็นว่าเป็นแบบหมายถึงว่าเป็น เป็นเรียกว่าอะไรนะแบบ เราคาดหวังขนาดไหนคะกับเรื่องนี้
อืม
อืมเพราะ
เพราะว่าเห็น
มันเป็นแบบ
ว่าเราก็เป็นเรื่องแรก
บอกว่าเป็น
เรื่องแรกแล้วก็ฟอร์มยักษ์ด้วย
แล้วกระแสยูริมันก็มาแรง
อืม
อย่างความคาดหวังคิดว่ายังไม่ได้แบบคิดถึงตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่แบบรับผิดชอบในแบบส่วนของตัวเองแล้วก็เหมือนทางด้านการแสดงก็แบบมีความตื่นเต้นแล้วก็กดดันแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำการบ้านกับตรงนี้เยอะมากเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็เลยอยากทำในส่วนที่เราสามารถแบบควบคุมได้หรือว่าทำได้ให้เต็มที่ก่อนค่ะ
แล้วน้ำหนึ่งอะคะ
ก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คาดหวังก็คงจะเป็นการที่เราได้แบบทำบทบาทนี้ที่เดินออกมาจากนิยายให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ได้ดีที่สุดจนสุดท้าย
ครับ
ผลงานนี้มันออกไปจากความตั้งใจของเราที่เป็นนักแสดงรวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคน ก็เชื่อว่าเขาก็จะทำงานได้ดีกับหัวใจของคนดูที่เขาได้รับชม
อืมอ่ะสุดท้ายให้ฝากนะครับทั้งคู่ฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ค่ะก็ฝากเรื่องโซ่รักอัคนีจากโปรเจกต์ 4 Element ด้วยนะคะ ก็จะเปิดกล้องปลายปีนี้ค่ะ เชื่อว่าปีหน้าก็ได้ดูแน่นอนอดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ
อ่ะเลยครับ
อ่าค่ะก็ขอฝากทั้งสี่เรื่องนะคะเพราะเรื่องเราก็จะแบบ
จะตอบ
ประติดประต่อกันมาเลยอยากให้ให้กำลังใจทั้งสี่เรื่องเลยค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมือใหม่อย่างพวกเราด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ป้ายแดงมือใหม่ป้ายแดงโอเคครับนะให้น้องฝากคอนเสิร์ตหน่อยอ่ะ
ปลายแดงค่ะ
ค่ะ
ก็
เริ่มเลย
วันที่ 27 กรกฎาคมนี้พวกเราก็จะมีคอนเสิร์ตชื่อว่า
ฝากเลยครับ
Glow Up Glam Up Concert ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเรา
เออ
BNK 48รุ่นที่ 1 8 คนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งค่ะ
ครับ
จะจัดขึ้นที่
อ่า
Thunderdome เมืองทองธานี
เอออ่ะเลยครั่บอืม
ใช ค่ะก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบหลายปีหลังจากที่เราแบบจบการศึกษาจาก BNK48 มาเหมือนกันเราก็จะกลับไปอยู่บนเวทีอีกครั้งหนึ่งก็คิดว่าอยากให้แฟนๆทุกคนมาหาเรากันเยอะๆค่ะ
อืม อืม เออความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์จะมีอะไร
ได้
เตรียมตัวอะไรบ้าง
เสิร์ฟกับแฟนๆไหมครับเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเอ่ย
โชว์เยอะมากค่ะหลายเพลงมากค่ะเท่าที่เห็นตอนนี้ก็เกือบยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบ
กว่าเพลงเลยค่ะ
ยี่สิบ
แล้วแต่ละโชว์เหมือนพวกเราก็ได้มีส่วนร่วมในการคิดว่าเราอยากโชว์แบบไหนอยากโชว์เพลงอะไรด้วยค่ะ
อ่าอ่ายัง นะ
เรายังไหวอยู่ใช่ไหมลูก
อืม ยัง
ยัง
ไหว
ยังว่าอยู่
ค่ะ
ข่าวแล้ว
ถามตรงประเด็นว่า
เออ step ครับ
แต่ยังไหว step เรายังออกได้อยู่เนาะ
เออ step ได้อยู่เนาะ
ได้ได้
มันล้างมาค่อนข้าง
ใช่
ค่อนข้างจะนาน
ค่ะ คือไม่ได้ก็ไม่ได้เต้นกันมาสักพักหนึ่ง
ประมาณ
ใช่
แต่เชื่อว่าการสั่งสมประสบการณ์ การเป็นไอดอลมาหกปี
เดี๋ยวมันคงมา
เออ
มันจะปะทุ
เอง
ได้อยู่
กลับมาอีกครั้ง
ชื่อคอนเสิร์ตอะไรอ่ะ
เออ
Go up glam
Glow up glam
นะ
up
up ค่ะ
เอออันนี้
เป็นพวกเราในแบบที่โตขึ้น
เริ่มกดขายบัตรหรืออะไรยังไงครับ
ขายบัตร
เริ่มเลย
เดี๋ยวขายบัตรรอบ presale นะคะ วันที่ 5 กรกฎาคมค่ะ แล้วก็ถ้ารอบปกติวันที่
อืม
6 กรกฎาคม
เออให้ฝากแล้วจะเล่นจัดขึ้นที่ไหนอะไรกี่รอบครับกี่รอบหนึ่งครับฝากอีกรอบหนึ่ง
ค่ะก็มีรอบเดียวนะคะ จัดที่ Thunderdome เมืองทองธานีวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ฝากกดบัตรมาหาพวกเรากันเยอะๆนะคะ
อ่าขอบคุณครับเสิร์ฟเลยนะพี่อิงนะโอเคนะครับขอบคุณนะครับเรียบร้อย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ